You listening, The Momentum Podcast.
Beholder Podcast มองอดีตเพื่อเข้าใจปัจจุบัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Beholder Podcast อีกครั้งนึงนะครับ
ใช่ครับ วันนี้เรากลับมา เอ่อ ในบรรยากาศอาทิตย์ที่ผ่านมาน้ำท่วม
ครับ ใช่ครับ
ฝนตกหนัก
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็แล้วก็คงจะเป็นอย่างนี้สักระยะนะครับจนกว่าจะพ้น
อืม
เอ่อฤดูฝน
ช่วงมรสุมเนาะ
ครับ
มรสุมครับ ไม่ใช่แค่อากาศ
อ่า
การเมือง <chuckles> ก็มีช่วงนี้ก็ยังมีมรสุมอยู่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยังเป็นมรสุมทั้ง ทั้งของไทยแล้วก็ เอ่อ ทั่วโลกด้วยก็คือเรื่องของเศรษฐกิจเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาก็หนักหนาสาหัส
อืม
แล้วก็ประเทศไทยของเราก็ โอ้ หนักเหมือนกันปีนี้
คือมันมีคนบอกว่าการที่เราเอาตัวเองไปพึ่งกับการท่องเที่ยวเนาะ
อืม
ทำให้เราเนี่ยเจ็บหนักกว่าประเทศอื่น
อืม
แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่ลำบากมากที่สุดก็คือตัวเลขการขยายตัวของเศรษฐกิจเนาะ จี ดี พี
ครับ
เอ่อ ล่าสุดเนี่ยสักประมาณ ประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยสภาพัฒน์เนี่ยแถลงตัวเลข
อืม
จี ดี พี เนาะ
อา หกหกเดือน
ก็เป็น จี ดี พี คิว สองใช่ฮะก็โตอยู่ที่ประมาณ
อืม
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งต่ำกว่าที่คาดการณ์ไว้ด้วย
ใช่
ซึ่ง ซึ่งตอนคาดการณ์เนี่ยเขาก็ประเมินต่ำแล้วนะ อะ ถ้าพูดถึงว่าจากอดีตที่ผ่านมาก็ยังมีการคำนึงถึงว่ามันเพิ่งฟื้นฟูจากโควิด แต่ก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้ก็มีการประเมินว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นเร็วกว่านี้
ใช่
เช่นแบบนักท่องเที่ยวจะเยอะกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง แล้วก็ยังรวม รวมถึงเรื่องของการแบบส่งออก
อืมใช่
มันมี มันมีปัจจัยเรื่องเงินเฟ้อ
ครับ
มีปัจจัยเรื่องค่าเงินเข้ามาอีก
ใช่ แล้วก็เขาก็ที่เขาพูดกันบ่อยๆก็คือมันเราไม่รู้ว่าจะมีวิกฤตอย่างรัสเซียยูเครนที่ส่งผลก็เลยกลายเป็นว่าไทยก็เลยโตต่ำนะครับ
อา อืม แต่มันไม่ได้จบแค่นั้น
ใช่
คือมันไม่ได้จบแค่ว่าปัจจัยภายนอกมันทำให้เรา เอ่อ แย่
ครับ
แต่มันมีการไปเปรียบเทียบ
อืม
กับประเทศอื่นๆ
ใช่
โดยเฉพาะประเทศในอาเซียน
ใช่
ว่า เฮ้ย ทำไมประเทศอื่นเขายังโตได้
คืออาเซียนเนี่ย ถ้าเรามองเห็นตั้งแต่หลังโควิดเป็นต้นมาก็จะเห็นว่า emerging country อย่างอินโดนีเซีย
อืม
เวียดนาม
ครับ
เขาโตขึ้นมากในในช่วงนี้เพราะว่า
อืมๆ
เอ่อ มันเหมือนกับว่ามันกดเก็บเก็บกดมานานใช่
ช่วงที่ผ่านมาเขาติดลบอะเนาะเออ
ถามว่าเราติดลบไหมเราก็ติดลบซึ่งมันติด
เออ
เวลามันติดลบอะ ปีที่แล้ว จี ดี พี ติดลบนะ
ใช่
มันก็ควรจะ มันก็ควรจะขึ้นสูงแต่มันกลายเป็นว่าเราก็กลับมาขึ้นมา
ขึ้นสูง เออ
สองเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม
เออ
ซึ่ง
ซึ่ง
ก็น่าต้อง ต้องคำถาม ตั้งคำถามว่ามันคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อืม ๆ แล้ว แล้วก็เวียดนามเนี่ยเป็น เป็นประเทศหนึ่งที่ถูกนำมาเปรียบเทียบเยอะ
อืม
เอ่อ ก็ต้องยอมรับว่าเรามีการแข่งขันกับเวียดนามในหลาย ๆ เรื่องเนาะตั้งแต่เมื่อก่อนที่แบบพูดถึงเรื่องของการส่งออกข้าว
อืม ใช่
เอ่อ ไปจนถึงการเป็นฐานการผลิต
ครับ
ใน เอ่อ การเป็น ซัปพลายเชน ใน ในอุตสาหกรรม
อา
แล้วก็ เอ่อ หลัง ๆ เนี่ยมันไปจนถึงเรื่องแบบอสังหาริมทรัพย์แล้วนะ
ครับๆ
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องนี้กันให้
เออ เรา
ให้แบบเจาะลึกกันมากขึ้นนิดนึง
เราจะมาตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ที่เราพูดกันตลอดเวลาว่าเวียดนามจะแซงไทย เวียดนามจะแซงไทยเนี่ยมันแซงจริงไหม
อืมๆ
หรือมันเป็นแค่คำแบบเย้ยหยัน
เออจริง
อะไรพวกนี้
ๆ เราได้ยินมานาน
ใช่ๆ
อาต้องบอกว่าตั้งแต่เราเด็ก ๆ เราก็เหมือน เหมือนได้ยินว่ามันมีการแข่งขัน อะไรอย่างเงี้ย มา มาสักระยะแล้วแหละ
เด็กๆก็จะพูดจะได้ยินกันว่า เออ เดี๋ยวมาเลแซงไทยเดี๋ยวเวียดนามแซงไทย
เออ เออ
เออ แล้วเราจะทำยังไง อีกหน่อยพม่าจะแซงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ตอนนั้นเราจะพูดกันเยอะๆเนาะ
อืม คือ คือย้อนไปนิดหนึ่งก่อนว่า เอ่อ ความน่าสนใจของเศรษฐกิจใน ในอาเซียนแล้วกัน
อืม
เอ่อ จริง ๆ ก่อนหน้านี้อย่างที่เราเคยเล่าหลาย ๆ ครั้งแล้ว ทุกคนรู้กันดีว่าประเทศไทยเคยเป็น เป็นเบอร์ต้น ๆเราเป็นผู้นำในภูมิภาค
ครับ ใช่
เอ่อ แม้ว่าตอนหลังเนี่ยสิงคโปร์จะโตขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ว่าทุกคนก็ยังจับตามองประเทศไทยอยู่ เพราะว่า อะ อย่างน้อย ๆ เนี่ย สิงคโปร์เขามีความได้เปรียบในเชิงภูมิประเทศ
อา
แล้วก็ขนาดพื้นที่
ครับ
แต่ในถ้าเทียบถึงกับประเทศที่อยู่ใน ในระดับเดียวกัน
อืม
ใน ในภูมิภาคเนี่ย เราก็ยังเป็นอันดับ หนึ่ง อันดับต้น ๆ มาตลอด
ครับ ใช่
จนวันหนึ่งเนี่ยมันถูกพูดถึงเวียดนาม และจนมาวันนี้ที่เวียดนามตัวเลขมันแซง
ครับ
จี ดี พี
อืม
มันก็เลยมีอะไรน่าสนใจที่อาจจะบอกว่าคำพูดที่พูดว่าเวียดนามจะแซงไทยเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่คำเปรียบเปย
เออ มันมีความเป็นไปได้ใช่
อีกต่อไปแล้วเออ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองวิเคราะห์กันว่ามันเป็น เป็นไปได้ไหมนะครับ อ่ะ เรา เราเริ่มจากอันแรกก่อนแล้วกัน คือมันมีคนพูดว่า เอ๊ะ ไทยโต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรื่องปกติ
อืม
เพราะเราเป็นประเทศที่โตมาก่อนแล้ว เรามี
อืม ๆ
ฐานเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่า
อัตราการขยายมันจะน้อย
ใช่ ก็เหมือนกับจีน เหมือนกับสหรัฐเนี่ย อัตราการขยายก็น้อย
อืม ๆ
ยุโรปเงี้ยขยายน้อย
เออ ๆ
แต่ประเด็นคืออย่างนี้ฮะ ตอนนี้มูลค่าเศรษฐกิจ มูลค่า จี ดี พี เราเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนล้านดอลลาร์ เนาะ
อืม
ส่วนเวียดนามเนี่ยอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น ดอลลาร์เนาะ
อืม ๆ
แต่ตอนเนี้ยถ้าดูเพสในการวิ่งอ่ะ
ครับ
ไทยเนี่ยวิ่งได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนเวียดนามเนี่ยวิ่งได้ประมาณ เจ็ดจุดสอง ต่อปี
เท่าตัว
ฉะ ฉะนั้นถ้าเราเอาเส้นสองเส้นเนี่ยมาทาบกันเนี่ย
อืม
ก็จะชัดว่าภายใน สิบ ปีเนี่ย โอเค เวียดนามแซงไทยแน่ๆ
อืม
เนาะ ถ้ามันยังโตกันอย่างเงี้ยเนาะถ้าเขาไม่ได้ประ
อัตราการเติบโตเขา
ถ้าเขาไม่ได้ประเมินอะไรกันผิดเนาะ
สูงกว่าเราเท่าหนึ่งอืม
ใช่ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่า แล้วตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเอาเอาง่ายๆ
อืม
นับตั้งแต่การรัฐประหาร สองห้าสี่เก้า ที่เขาบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเนี่ย
อา สิบหก
เออ
ปีที่แล้วเนี่ย
สิบหก ปีที่แล้วเนี่ย มันมีปีไหนบ้างที่เรา จี ดี พี ของเราเนี่ยโตสูงเนาะ
อืม
มันมีปีเดียวเองคือปี สองพันสิบสอง ที่เราโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็อยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ติดลบก็มีสองรอบ
อื ม
คือก็คือรอบ mid ไอ hamburger crisis เนาะ
ครับ
กับรอบ
ช่วงปี ช่วงปี ห้า ต้น ๆ
ใช่ แล้วก็ช่วงไอโควิด
อืม
ที่เรา ที่เราติดลบไปเยอะเนาะ
เอ่อ ต้องบอกก่อนว่า จี ดี พี เราเนี่ย มัน มันก้าวกระโดดในช่วงสักยุค เอ่อ แปดศูนย์ เนาะ ยุค ยุคนั้นเนี่ย เอ่อแน่นอน
ที่ที่ชัดจริงๆก็คือ เก้าสิบ
ใช่ แล้วแล้วก็มันก็จะเห็นชัดช่วง
เออ
เก้าศูนย์ ก่อนฟองสบู่แตกอะพูดง่าย
ใช่ใช่ใช่
ๆโอ้โฮ อันนั้นแบบเลข สอง หลักแบบ แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ว่าไป
ใช่
แล้วก็ เอ่อ ชะลอตัวหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจ
ใช่ แต่ว่ามันก็ยัง
แต่ว่าก็ยังสูงอยู่นะ
ก็ยังสูงกันอยู่เจ็ดแปด
ใน ในยุคแบบ
อะไรเงี้ย ยุคคุณทักษิณเนี่ย
ใช่
สองพัน ช่วง ช่วง ช่วงทศวรรษที่ สองพัน เนี่ยจนกระทั่ง
แล้วไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้อยู่ดี ๆ มันก็ ชะลอตัวได้ ได้ขนาดนั้น
ใช่ใช่เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เขาพูดกันเยอะๆก็คือประเทศไทยเนี่ยมันมีความเป็น middle income trap ก็คือติดอยู่ในกับดักรายได้ปานกลาง คือเราไม่รู้ว่าจะโตไปต่อทางไหนเนาะ
เออ อืม
เอ่อถ้าเทียบเนี่ยก็มีคนเปรียบเทียบว่าไทยเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเป็นวัยผู้ใหญ่หรือเป็นคนสูงอายุแล้ว
อืม
ขณะที่เวียดนามเนี่ยกำลังเติบโต
อืม เป็นวัยรุ่นอยู่พร้อม
ใช่
เขา เขายังมีทางเลือกอีกค่อนข้างเยอะ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือหลายคนเนี่ยเอาเวียดนามไปเทียบกับจีนตอนที่กำลัง ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนาะตอนที่เขากำลังจะพลิกจากไอไอการที่ปิดประเทศเนี่ยเป็นการเปิดรับทุนต่างชาติเต็มที่
อืมๆ อา ครับ
จีนทำได้ในเวลาสิบกว่าปีเองเปลี่ยนไปเยอะมากจากการที่เราเห็นจีนขี่จักรยาน
อืมๆใช่ๆ ใช
ตอนนี้กลายเป็นจีนซึ่งเป็นแหล่งอุตสาหกรรมไฮเทค
่ ใช่
เราไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะใช้มือถือแบรนด์จีนได้เราไม่คิดว่าจีนจะผลิตสินค้าไฮเทคได้
เออ เป็นผู้นำเทคโนโลยี เอ่อเดี๋ยวนี้บริษัทจีนหลาย
ใช่
ๆ บริษัทแทบจะแบบ
ใช่
เป็นเจ้าของแอปพลิเคชันใน TikTok
ใช่
เอ่อ Tencent ที่แบบโอ้โฮ
ใช่
เยอะแยะมากมาย
แล้วเรากลายเป็นว่าสมัยก่อนเราอยู่แต่กับบริษัทบริษัทที่จ่ายเยอะจะเป็นบริษัทญี่ปุ่นใช่ไหมหรือบริษัทฝรั่งแต่ตอนนี้บริษัทจีนก็เข้ามาอยู่ในบริษัทเทคใหญ่
เออ ใช่ อืม มีกำลังที่จะซื้อคนเก่ง ๆ ไปทำงานด้วยด้วยนะ
ๆใช่ใช่ทีนี้มันก็เลยหลายคนก็เลยเห็นว่าเออพอมันมี VinFast ของเวียดนามขึ้นมาเนี่ย
อือ ๆ ๆ
มันก็เป็นอะไรที่น่ากลัวแล้วก็เหมือน
มันมันเป็นการฉีกทฤษฎี เอ่อ คอมมิวนิสต์
ใช่
ที่ ที่ ที่เคยถูกสอน เธอถูกปลูกฝังว่าแบบ
เออ
โอ้โฮ ประเทศคอมมิวนิสต์นี่มันแบบ
ทุกคน เท่าเทียมกัน
เออ มันแสนจะลำบากอะ เพราะ เพราะมันไม่มีคำว่ารวยอยู่
ใช่
อยู่ในประชากรแน่นอน
ใช่ใช่ฉะนั้นเวียดนามผมก็คิดว่ามันก็เขาก็เขาก็มีจีนเป็น milestone ว่าเออมันจะไปทางนั้นจะเดินตามทางนั้นแต่คำถามก็คือมันจะได้ขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาวิเคราะห์กันเนาะทีนี้อีกอย่างนึงที่เป็นปัญหาก็คือเรามีอัตราการเกิดที่ค่อนข้างต่ำสังคมผู้สูงอายุกำลังจะทำร้ายเราอย่างรุนแรง
เออ อื อๆ ๆ อืม ครับ
วันนั้นฟังเขาบอกว่าในกรุงเทพเนี่ย
อืม
อีกไม่กี่ปีเนี่ยสังคมผู้สูงอายุจะชัดเจนมากว่าเราจะมีผู้สูงอายุที่เอ่อเกินแปดสิบเนี่ย
ครับ
จำนวนมากแล้วเราจะเริ่มดูแลไม่ไหว
อืม
อืม
ก็น่าคิด
ซึ่งซึ่งมันสะท้อนอะไรมันสะท้อนว่าผู้สูงอายุเยอะแรงงานน้อยแรงงานน้อยต้องแบกผู้สูงอายุจำนวนมาก
ใช่ ใช่สวัสดิการต่าง ๆที่ที่จะต้องจ่าย
แล้วสวัสดิการ
ต้องดูแล
ใช่สวัสดิการก็ก็ไม่ได้เพียงพอเรา
ใช่
ถ้าจะเรียกได้เลยว่าสวัสดิการผู้สูงอายุมีแค่เบี้ยคนชรา
ใช่
ที่เพิ่มตามอายุใช่ไหมหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย
เออ
ก็มีแค่นั้นซึ่งซึ่งมันอยู่อยู่อยู่ไม่ได้อยู่แล้วยังไงก็อยู่ไม่ได้
ต่อเดือน <laughs> ต่อเดือนครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาพูดกันมาตลอดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่แก่ก่อนรวยเนี่ยมันจะเห็นชัดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้แหละ
อืมๆ
เออแล้วเราก็ยังไม่มีวิธีที่รับมือกับมันชัดเจนเนาะเพราะเรา
ครับ อืม
ก็ยังเถียงกันอยู่ว่าเอ๊ะเราจะเป็นรัฐสวัสดิการได้ไหม
ใช่
เราจะทำยังไงให้เก็บภาษีได้มากขึ้น
น่าน่าน่าแปลกใจนะ ทั้งที่ ครม. ของเรา ในช่วง ในช่วงแบบหลายปีที่ผ่านมานี่ก็คืออยู่ในวัยสูงอายุกันหมดเนาะ
อ่า
แต่ไม่มีนโยบายในเรื่องการดูแลผู้สูงอายุที่ชัดเจนออกมาเหมือนกันนะ
ก็เขาเป็นข้าราชการกันเยอะฮะ
อ๋อ
เขาก็เลยไม่ได้สนใจว่า
ลืมคิด
ผู้สูงอายุคนอื่นๆในวัยเดียวเขาอะเขาจะอยู่กันยังไง
เออ
เออ อีกส่วนหนึ่งนอกจากเรื่องคนแก่เรื่องผู้สูงอายุแล้วเนี่ย เรื่องความสามารถในการศึกษาเนาะ เรื่องนี้เราพูดกันเยอะมากแล้วว่าการศึกษาไทยเนี่ยมีปัญหา
อืม ๆ ใช่ มันเคยมีการเปรียบเทียบแบบทั้งอาเซียนเนาะ ที่แบบเอามาเรียงลำดับกันอะ
ใช่
แล้วไทยเราอยู่แบบรั้งท้ายเลยอะอันนั้นน่ะก็น่าตกใจมาก
อ่า ซึ่งก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะฮะ คือถ้าเราดูไอ้การสอบพิซซ่าปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เวียดนามอันดับแปด ไทยได้อันดับ ห้าสิบสี่
อืม
จาก เจ็ดสิบ ประเทศนะ ไทยได้ห้าสิบสี่
อืม
ส่วนคณิตศาสตร์ เวียดนามอยู่อันดับ ยี่สิบสอง ไทยได้อันดับ
อืม
ห้าสิบสี่
อืม
ส่วนความเรียนรู้เรื่องการอ่าน เวียดนามอันดับ สามสิบสอง ไทยอันดับ ห้าสิบเจ็ด
อืม
ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าการศึกษาเราตามหลังไปแล้ว ถ้าถามว่าเวียดนามแซงไทยเรื่องไหน
อืม
การศึกษาแซงไปแล้ว
ไม่ต้องพูดถึงแค่ในอาเซียนเนาะ
ใช่
ในโลก
ใช่
เรา เราค่อนไปทางท้ายแล้วนะ
มันพูดยากนะเรื่องการศึกษาว่าว่าเราดีแค่ไหน คือมันสะท้อนให้เห็นเลยว่า เอ่อ ระบบการศึกษาไทยมีปัญหา แล้วก็ผมคิดว่า
เออ
ผมไม่แน่ใจว่าคนในกระทรวงศึกษารู้สึกไหมว่าการศึกษาไทยมีปัญหา
แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องจัดการกับ
เออ แล้วเป็น เป็นเรื่องเร่งด่วน
แล้วก็ แล้วเราเคยพูดเรื่องนี้แล้ว แล้ว แล้วทุกคนก็รู้ดีว่างบกระทรวงศึกษา
เออมัน
ไม่ไม่ได้น้อย
มันมากทุกปีเนาะแล้วก็มันไร้สาระทุกปี
เออ เออ
ว่าทำไมเราถึงใช้งบการศึกษาไปเป็นห้าแสนกว่าล้านนะแต่ละปี แล้วก็เป็นอันดับหนึ่ง
อืมๆ
แต่ว่าเอาคำมันได้แค่นี้
อืม
ว่ามัน มัน มันเกิดจากอะไรเนาะ
ครับ
ถ้าไปดูรายงานของ World Bank เนี่ย ก็บอกว่าเวียดนามเนี่ย มีระบบการศึกษาที่มีการปฏิรูปการระบบการศึกษาครั้งใหญ่
อืมๆ
ซึ่งซึ่งจัดการคุณครูเนี่ยได้ดี
ครับ
ทำให้คุณครูเนี่ยไปตามแผน มีการประเมินผลชัดเจนแล้วก็มีระบบพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เคร่งครัด
อืมอืม ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เอ่อ มีข้อมูลจากอาจารย์ปิติศรีแสงนาม น้องๆที่ The Momentum เนี่ยเพิ่งไปคุยมา เขาบอกว่าเวียดนามเรียนกันสามกะ
อืม
เรียนกันตั้งแต่กะไอ้แปดโมงเช้าเนี่ย
ครับ
ถึงเที่ยงมั้ง ถึง ถึงบ่ายๆแล้วก็พัก
อืม
แล้วก็เรียนอีกรอบหนึ่งก็คือบ่ายถึงเย็น
อืม
แล้วก็เย็นถึงสามทุ่ม
อืมอา โอ้
ซึ่งมันสะท้อนว่า เออ เรียนหนัก เรียนหนักมาก
อืมๆ ๆ
ก็เป็น คือถ้าไปเวียดนาม ผมไม่ได้ไปนานแล้วนะ เขาบอกว่าไปเวียดนามตอนนี้สักสามสี่ทุ่มมันจะเห็นเด็กนั่งกินนมมันอยู่ริมถนน
อืม
ที่โฮจิมินห์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียน
อ๋อ จริง ๆ มันจะคล้าย ๆ กับเกาหลีที่ที่เราเคยคุยกันเนาะ
อืม
จริง ๆเกาหลีก็เป็น
ฮะ
หนึ่ง ในประเทศที่ ที่เรียนหนักมาก แล้วเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ใช่
คือ คือเราบอกไม่ได้หรอกว่ามัน
มันดีหรือไม่ดี
มันดีหรือไม่ดีอะ เออสำหรับเด็ก
อ่า
อะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันพิสูจน์ได้คือการที่เขาเคี่ยวเข็ญ
ครับ
มันทำให้เขามีบุคลากรที่ อะ ก็ต้องยอมรับว่า
อืม
มีความสามารถ
ใช่ใช่
แล้วก็เข้ามาเป็นแรงงานชั้นดี แล้วก็ช่วยขับเคลื่อนประเทศได้จริง
ใช่ ทีนี้มันมีอีกส่วนนึงคือความรู้สึกที่มันเป็น underdog เนาะ
ๆ อืม
รู้สึกว่ามันยังแบบตามหลังยังไม่มีอะไรดีเท่าเขาต้องพัฒนาตัวเอง
ครับ อืม
เอ่อ มันมีอีกส่วนที่เขาวิเคราะห์มาว่าเวียดนามใช้ปรัชญาขงจื้อเข้มข้นเนาะ ก็ไม่ได้มีศาสนาเป็นคอมมิวนิสต์เนาะแต่ใช้
อืมๆ อืม
ใช้ ใช้ ใช้หลักการไอ้ขงจื้อเนี่ยในการที่จะเขาเรียก
อืม
self development มี growth growth mindset นะถ้าพูดเดี๋ยวถ้าพูดสมัยนี้ก็คือ
ครับ อาๆ ๆ ๆ
ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆ
เออ
ต้องเรียนรู้ให้มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็มีการเปรียบเทียบว่ากับเด็กกับเด็กไทย ซึ่งเราก็ไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะ แต่ก็บอกว่าเด็กไทย
เออ
รุ่นนี้เนี่ย เอ่อ ก็จะเน้นเรื่อง work life balance
เออ
เอ่อ เรื่องการ self development เรื่องของ growth mindset เนี่ย อาจจะยัง อาจจะยังไม่ได้มีความคิดเท่ากับในในประเทศอื่นๆที่กำลังพัฒนาเหมือนกันเนาะ
อื อ ๆ ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นเป็นความคิดที่เป็น dilemma อยู่ว่าจะหา balance ยังไงระหว่าง
ครับ อืม
ระหว่างการเติบโตไปเรื่อยๆการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆกับการที่จะอยู่อย่างเอ่อจะจะจะอยู่อย่างมี
อืม
work life balance
เออ
เออก็เป็นก็เป็นคำถามที่เออน่าน่าตั้งคำถาม
เหมือนเราจะไปสู่แบบโลกทุนนิยม หรือเราจะพอเพียง
มันมันก็ไม่ได้แย่นะ เอาจริงๆ work
อา ก็ใช่ไง
work life balance ก็มันก็ควรมีเราก็ไม่ควรทำงานหนักจนตาย
<chuckles> คือคือสุด สุดท้ายถึงถึงมัน มันก็จะกลับมาเหมือนแบบ อา เราจะไปเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นเกาหลี
เออ
อะไรที่ทำงานหนักมาก
ใช่ใช่
เอ่อ มันโอเคไหม เราเรา
อา
เราบอกไม่ได้หรอกว่ามันผิดหรือถูก
อา
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ๆประเด็นก็คือมันยังเรายังไม่ได้ผ่านจุดที่มันเรารวยอะหมายถึงว่าเรายังไม่ได้ผ่านจุดที่ประเทศเราแบบเออทุกอย่างมันพร้อมแล้วเรามีจุดที่โตมากๆแล้ว
เออ ครับ
แล้วก็เออเราเราพักเถอะเราหยุดเถอะอะไรเงี้ยมันไม่ได้มี motivation อย่างนั้น
อืม ๆ แต่จริงๆอืม ส่วนหนึ่งก็ต้องย้อนกลับมาว่า ใน ในมุมคนไทยเอง พวกเราเอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มีทางเลือกไม่มากอยู่ดี
ใช่ๆๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือมันมีเรื่องของระบบการปกครองเนาะเราพูดกันเยอะเรื่องคอมมิวนิสต์เนาะเวียดนาม
อืมซึ่งมีส่วนสำคัญแหละเรื่องเรื่องของการเมืองครับ
เออเวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์แน่ๆใช่แต่ว่ามันกลายเป็นว่าเวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์ที่นิ่ง แล้วก็
อืม
เอ่อบริหารกันยังไงก็ไม่รู้ในพรรคอะแต่ว่าตีกันน้อยมาก
ๆครับ อืม
จนมันทำให้ยุทธศาสตร์อะไรอย่างมันชัดเจน
คือเราไม่ได้ยินเรื่องความขัดแย้งแบบแบบใหญ่
ไม่มี
ๆ นานมาก อะ คือก่อนหน้านี้คือถูก ถูกแบ่งแยกตั้งแต่แบบนานมากแล้วในยุคสงครามเย็นที่เป็นแบบเวียดนามเหนือใต้
ใช่ ใช่
หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากนั้นเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าค่อนข้างสงบ
ใช่
อืม
ทีนี้มันตรงข้ามกับไทยไงที่ที่มันยังหาจุดที่ลงตัวไม่ได้ว่า
อืม
เราจะเดินไปทางไหนเนาะ
แม้ว่าไทยนี้รักสงบก็ตาม
เออ ไม่นานเนี้ยก่อนที่ผมนั่งจะมาจะมาจัดรายการนั่งดูสวพูดนะคุณสมชายแสวงการบอกว่า
อืม
เฮ้ยมันก็ยังแบบยังยังมีความภูมิใจในการเป็นสวที่ได้รับเลือกโดยรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์ซึ่งก็ไม่รู้มีอะไรน่าภูมิใจนะ
เออ
แต่เขาบอกว่าเฮ้ยคนลงประชามติสิบห้าล้านคนสิบเจ็ดล้านคนก็ภูมิใจมากแล้วอะไรวะไม่ได้ไม่ได้ทั้งที่แบบ
เออ เออ
เออไม่ได้
ก็เป็นวิธีการเชื่อมโยง
ก็เป็นวิธีการการเชื่อมโยงว่า เออเรา
มาจากประชาชน
ใช่
ในทางอ้อม <chuckles>
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญคือเราเราพูดเรื่องสวชุดเนี้ยว่ามาจากการมาเพื่อปฏิรูปประเทศ
เอ
เออมาเพื่อดูแลช่วงระยะเปลี่ยนผ่านและเพื่อการปฏิรูปประเทศ
อ ๆ ๆ ใช่ ใช่
ก็ต้องย้อนกลับไปถามว่าไอ้ยุทธศาสตร์ชาติการปฏิรูปประเทศเนี่ย
อืม
มันมีอะไรที่มันเห็นผลบ้าง เพราะว่าตอนนี้มันจะกี่ปีแล้ว
อืม
จะห้าปีแล้วมั้ง
ใช่
เพราะเรายุทธศาสตร์ยี่สิบปีใช่ไหม
ตั้งแต่ปีหกศูนย์ อืม
ก็อยู่ในหนึ่งในสี่มันมีอะไรที่มันวัดผลได้บ้างว่าเฮ้ยเราปฏิรูปแล้วเราชัดเจนว่าเราจะไปทางนี้
อืม อืมอืม
เนาะซึ่งมันซึ่งมันตรงกันข้ามกับ คือเราก็ไม่ได้บอกว่าเวียดนามการปกครองมันดีกว่านะเพราะว่า
ใช่
มันก็ยังเป็นคอมมิวนิสต์เต็มตัวแต่ว่า
อืม ๆ
ทุกอย่างมันนิ่ง
อืม
แล้วมันแล้วมันแล้วมันก็ไปตามตามครรลองของมันที่ไปไปแบบจีนเนาะทีนี้
อืม
ก็ต้องถามว่าแล้วอะไรบ้างที่มันหนุนให้เวียดนามเติบโตค่อนข้างรวดเร็วและดึงเงินลงทุนให้มามากขนาดนั้น
ครับ อืม ๆ
สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือทำเล
อืม
ทำเลของเวียดนามเนี่ยเออแม้เขาจะขัดแย้งกับจีนเรื่องทะเลเรื่องหมู่เกาะทะเลจีนใต้เนี่ยแต่ทำเลก็อยู่ติดจีนเลย
อืม ก็ต้องยอมรับทั้งทำเล ทั้งวัฒนธรรมเนาะ ก็ต้องยอมรับว่าจริง
เออ
ๆ เวียดนามก็มีความ คล้าย มีความเกี่ยวข้องรับอิทธิพลจากจีนมาตั้งแต่เมื่อก่อนจนถึงปัจจุบัน
ใช่ อืม
ก็ถ้าเราพูดกันอย่างไม่เกรงใจเนี่ย จริง ๆ จีนเขาก็มองว่าเหมือนเวียดนามก็เป็น เป็นเมืองขึ้นของเขาอะ
ใช่ๆๆใช่ๆเออ
<chuckles> ที่ ที่อยู่ใต้อานัตของเขาเพราะฉะนั้นแน่นอนจีนเอง เอ่อ แม้จะมีความขัดแย้ง แต่ว่าถ้าจะต้องเลือกใครสักคนที่เป็นแบบตัวแทน หรือจะไปลงทุนให้ใครสักคน
อืม
ก็ยังเลือกเวียดนามอยู่
เพราะทำเลมันใกล้กันไง
อืม
แล้วก็ถ้าทำเลใกล้กันอย่างนั้นน่ะเขาก็ต้องหาคนที่ผลิตชิปให้เขา
อืม
ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ให้เขา
แรงงานยังถูกอยู่
สินค้าไฮเทคก็ต้องให้เขา แรงงานก็ยังถูก
อืม
แล้วก็คือระบบโลจิสติกอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ด้วยความใกล้
ครับ อืม
มันก็ช่วยให้ เออมันลงทุนได้เยอะ แล้วมันแล้วเนื้อมันหอมเนื้อหอมนะ
อืม
ประเทศใหม่ๆอย่างเงี้ย
อื มๆๆ
เออพอ
แล้วแล้วจีนเองก็พร้อมจะซัปพอร์ตในเรื่องอย่างที่บอก เอ่อ โลจิสติกส์ไม่ดี จีนก็
จีนก็ทำให้
ก็ซัปพอร์ตให้มันดีขึ้น แล้วก็ไม่ได้รองรับได้แค่จีนแล้วไง
เออ
พอมันมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี ถูกไหมประเทศอื่น
ใช่
ๆ ก็ ก็เริ่มมองเห็นแล้วก็ตามมา
จีนอาจจะเคี่ยวหน่อยแค่นั้น แต่ว่าก็มันก็ตามมาด้วยการลงทุนของบริษัทใหญ่ๆเนาะ
เออ อืม
เราเห็นการลงทุนของ Apple ของ Foxconn ของ Samsung ในเวียดนามเนาะอยู่ที่ประมาณปีปีปีเนี้ย
อืม อืม ครับ
เอฟ ดี ไอ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐเนาะซึ่งซึ่งซึ่งแซงไทยแล้ว
อืม
อันนี้อันนี้แซงไทยแล้ว
ใช่
เพราะไทยอยู่อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นล้านดอลลาร์
อืม
แล้วก็เออเราเห็นในเวียดนามเนี่ยเราเห็นบริษัท tech ใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะเนาะส่วนไทยเนี่ย
อื ม ๆ
เรายังมองไม่ค่อยเห็นว่ามันมีบริษัทอะไรที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มันลงทุน
ใช่
เราเห็นแต่บริษัทข่าวบริษัทถอนทุน
อืมใช่
เราเห็นแต่ Panasonic ปิดโรงงานไอ้นู่นนี่ขายโรงงาน
ใช่แล้วก็เนี่ยหลายประเทศก็ เอ๊ย หลายโรงงานก็ย้ายไปเวียดนามหลายบริษัทก็
เออ
เอ่อ อาจจะยังไม่ย้ายเต็มตัว แต่ก็ไปทำที่เวียดนามเพิ่มแทนที่จะเปิดเพิ่มในประเทศไทย
ใช่ ใช่
ทั้งที่เราพยายามจะส่งเสริมเรื่องของ เอ่อ Eastern Seaboard
ใช่
เรื่องของ อี อี ซี
อา
แต่ถ้าในทาง ในทางที่ปฏิบัติที่เราเห็นน่ะ
อืม
มันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่แบบโพรโมตอะ
อืม
คือมันไม่ได้เหมือนยุค Eastern Seaboard ยุค ยุคแรก
อืม
ที่แบบ เฮ้ย ดึงดูดการลงทุนจาก จากบริษัทใหญ่ ๆ ได้จริง
อืม
แต่กลายว่า อี อี ซี ทุกวันเนี้ย มีแต่ มีแต่ชื่อ
ใช่
บริษัท ไปเปิดเพิ่มที่เวียดนามแทน
ก็เห็นข่าวเร็วๆก็มีอะไรนะ บี วาย ดี ใช่ไหมของจีนกับไอ้ Bridgestone
อืมอืม ครับ
แค่นั้นเองที่เข้ามาลงทุน ไม่
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ไม่ได้ก็ บี วาย ดี โอเคก็ลงทุนรถไฟฟ้าแต่ยางรถยนต์ก็มันก็ยังแหม่งๆอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นธุรกิจ
อืมๆ
แห่งอนาคตหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ หรือเทียบกับ เอ่อ ทิศทางของโลกอะ
เออ
มัน มันยังไม่ไปทางนั้นไง
ใช่ๆๆทีนี้มันก็เลยก็ก็ก็สุดท้ายมันก็ต้องตั้งคำถามว่าแล้ว แล้วอะไรที่ทำให้เวียดนามโตได้ในระยะหลัง
อืม
เนาะมันมีความสามารถในทางนโยบายอะไรที่ทำให้เขาเติบโต
อืม
เอ่ออันดับหนึ่งเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีมีการทำสิ่งที่เขาเรียกว่ากิโยตินกฎหมาย
ครับ
regulatory guillotine เนาะ
อืม
ละทิ้งกฎหมายที่ไม่จำเป็นล้าสมัยไม่มีประสิทธิภาพ
อืม อืม
ตรงนี้เขาตั้ง set criteria ไว้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะทำให้ได้หมด
อืม
และทำได้จริงในช่วงโควิด
อื อ ๆ ๆ ๆ
ก็คือมันไม่มีอะไรทำก็มานั่งนั่งโละกฎหมายกันเถอะ
<chuckles> เออ ๆ ๆ
แล้วก็อันนี้อันนี้คือคือการใช้ประโยชน์ของการเป็นคอมมิวนิสต์ได้เต็มที่ก็มันก็ทำได้เร็วเนาะ
อา ใช่
แล้วก็ทีเนี้ยมันก็นั่งดูหมดเลยว่าเอ๊ะไม่มีอะไรที่มันเป็นอุปสรรคการลงทุนบ้าง
อืม
ก็เนี่ยก็จัดการได้แล้วก็ทำให้กฎหมายเนี่ยเป็นอุปสรรคให้กับนักลงทุนเนี่ยน้อยมา
อืมอืม
ให้น้อยลงเนาะ
อืม ๆ
ก็ทำให้ดึงดูดนักลงทุนเข้ามา สองคือการดิ้นรนอย่างที่บอกว่าการศึกษาดีมาก
ครับ
เด็กนักเรียนดิ้นรนมากในการที่จะพัฒนาตัวเอง
อืม คือถ้าบอกว่าเวียดนามตอนเนี้ยเด็กเรียนกันแบบเนี้ย อะ เรา เราคาดเดาได้เลยนะว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าเวียดนามจะมี
อืม
ทรัพยากรบุคคลที่อยู่อันดับต้น
ครับ
ๆ
ใช่
ของแบบภูมิภาค
ใช่
เยอะมาก
เออ ๆ ๆ
เขาจะไม่ใช่เป็นแค่ประเทศแรงงานอีกต่อไปแล้ว
ครับ แล้วก็อีกส่วนที่ ที่น่าสนใจคือค่าแรงก็ยังถูกอยู่
เออ
ก็ยังดึงดูด แล้วก็นอกจากค่าแรงถูกแล้วก็ยังเป็นแรงงานที่มีทักษะ
อืม
เออ ซึ่งพวกเนี้ยผมคิดว่ามันต้องปรับ mindset เลยอะว่าเราจะ ถ้าเราพัฒนาประเทศเรา
อืมๆ
เราละเลยเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ได้เลย
อืม
เออ
คือย้อนมาจริง ๆ เนี่ย มันก็ต้องย้อนกลับมาแหละว่า สุดท้ายแล้วประเทศเราอะ วางตัวเองไว้ยังไง ตั้งเป้าหมายไว้ยังไง
อืม อืม
เราจะเป็นประเทศที่ผู้ผลิตเหมือนเดิม
อืม
หรือเราจะมุ่งไปสู่แบบประเทศที่เป็น เอ่อ เจ้าของเทคโนโลยี
อืม
คือ คือเราไม่ ไม่ชัดสัก สักทางเหมือนกันเนาะ
ถูกๆอะ
อืม
ทีนี้ถามว่าเวียดนามดีทุกอย่างไหม มีความท้าทายไหม ก็ต้องตอบว่ามี
อืม
เราพูดไปแล้วว่ามันเป็นคอมมิวนิสต์เข้มข้น
ครับ
คำถามคือคอมมิวนิสต์จะอยู่กับโลกนี้ได้นานขนาดไหน
อืม
เออ ก็ผมเคยทำนายจีน ซึ่งทำนายผิดนะ
เออ
ตอน ตอนสัก สองสาม ปีก่อน
สี เจิ้นผิง ที่ขึ้นมา เริ่ม ที่เริ่มมี power ใหม่
ใช่ๆ
ๆ
เราคุยกับเพื่อนต่างชาติว่า เอ๊ะ มันจะปิด Facebook ปิด Twitter ปิด
เออ
ไอจีปิด Google ได้อีกนานขนาดไหน
ได้อยู่เหรอสวนทางเนาะหรือหรือคนจีนจะยังเทิดทูนแบบ
เราก็คิดว่าสัก เออ
ประธานาธิบดีสีได้แบบขนาดนั้นจริง ๆ เหรอ?
เราก็คิดว่าสัก สาม ปีก็คง ก็คงทนไม่ไหวเปิดปรากฏว่า
เออ
เฮ้ย ยุทธศาสตร์มันเจ๋งกว่าว่ะ
อืม
มันทำโซเชียลมีเดียของตัวเองจนแบบ
อืม
คนจีนก็รู้สึกว่าโซเชียลมีเดียในโลกนี้มีแค่นั้นอะทำให้มันเจ๋งไปเลยอะ
เออ เออ
แล้วกลายเป็นว่าคนต่างชาติก็เริ่มมาเล่นโซเชียลมีเดียของมัน
เออ
เออ ก็ ก็แปลกดี ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่เจ๋งดี แต่ว่านั่นแหละฮะ ก็แสดงว่าก็คอมมิวนิสต์ก็ยังมีที่ทางให้อยู่ได้ ถ้าเปิด เปิดช่องให้เงินเข้ามาเปิดช่องให้มีคนเริ่มอิ่มท้อง
อืม เออ
แล้วก็จัดการกับคนที่เห็นต่างอย่าง
แต่
อย่างเด็ดขาด
ใช่ กำลังกำลังจะบอกว่าสุดท้ายก็ต้องยอมรับว่า
<laughs> สุดท้ายก็ก็อยู่ได้
สิ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดเขา ก็คือเขาก็ต้องรักษาอำนาจเขาให้มากที่สุด เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คอมมิวนิสต์ขัดแย้งกันเองอะ
เออ
ก็
รบกันนะ
ทุกประเทศนะก็
เออฆ่ากันนะ
ก็พังพังกันหมดทุกประเทศเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เนาะ
อืม
สองก็คือระบบระบบโครงสร้างพื้นฐานของเวียดนามยังไม่ได้ดีเท่าเนาะ
อือ อืม อืม
เราก็
ต้องใช้เวลา
เราก็เล่ากันแล้วว่ามัน มันก็ยังแย่ในต่างเนี่ย
ยังมีถนนลูกรังเยอะอยู่ <chuckles>
ยังมีถนนลูกรังมีเยอะ กับระเบิดยังมีอยู่นะบางที่เออ
เออ
ก็ งั้นก็ต้องใช้เวลาเนาะว่าจะต้องทำว่าจะทำไง
อืม
ซึ่งซึ่งก็อันนี้ไทยยังดีกว่า
อืม
เนาะ
แต่เราก็ไม่รู้นะ ประเทศที่เขาไม่มีอะไรเลย หรือเขาสร้างใหม่อะ
ใช่
วันหนึ่งที่เทคโนโลยีมันพร้อมอะ
มันก็สร้างเร็วนะ
เขาอาจจะเป็นแบบ Smart City แบบ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ง่ายกว่าเราด้วยซ้ำ
ใช่แล้วก็เรื่องความมั่นคงทางพลังงานยังไม่ดีๆมาก
อืม อืมเพราะว่าไม่มี
เออไม่ <chuckles>
<chuckles> ไม่มีบริษัทหลาย
ไม่เออไม่มีไม่มีทุนพลังงานใหญ่ๆยังยังไปไม่ถึง
ๆ บริษัทเลยครับ <chuckles> เออ
ยังหาทางเข้าไม่ได้
อืม ๆ
ถ้าทุนไทยใหญ่ๆ หาทางเข้าได้ก็ก็รวยเพราะนั้นเนาะ
อืม
แล้วก็อีกไอ้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเวียดนามเป็นประเทศใหญ่ ซึ่งการกระจายรายได้ความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันยังสูง
อืม
ตรงนี้เขาก็จะต้องต้องต้องหาโจทย์ให้ได้ว่าจะทำยังไง
อืมใช่ครับ
ซึ่งรวมไปถึงเรื่องคอร์รัปชันด้วยคอร์รัปชันก็ยังสูงอยู่นะครับ ก็เราเราก็ยังมีข่าวเรื่องคอร์รัปชันยังมีข่าวเรื่องการจับเจ้าหน้าที่ มีข่าวเรื่องประชาชนโดนรีดไถโดนเก็บส่วยก็มีมีทั่วไป
อืม ๆ
แต่ถามว่าน่ากลัวไหมก็เนี่ยแหละฮะคำตอบถ้าย้อนกลับไปก็น่ากลัว ถ้าเขาถ้าถ้ายังมีข้อปัจจัยพวกนี้เรื่องคอร์รัปชันเรื่องถนนหนทางไม่ดีเรื่องพลังงานไม่มั่นคง
ครับ อืม
แต่ว่าดึงดูดนักลงทุนต่างชาติไปได้เยอะขนาดนั้น
อื
ก็แสดงว่าเขาต้องมีดีอะไรสักอย่างซึ่ง
มๆ อืม
ซึ่งอาจจะกลบเราซึ่งมีเรื่องเหล่านี้ดีกว่า
อืม
เรื่องถนนหนทางดีกว่าแต่คอร์รัปชันผมไม่แน่ใจว่าดีกว่าไหมนะ
ก็ จริง ๆ มันก็อาจจะย้อนไปของไทยในยุค สามสิบ ปีที่แล้วเนาะ
อืม
ยุค ยุคแบบ เอ่อ พลเอกเปรม พลเอกชาติชาย ช่วงที่เรากำลังแบบเป็นเนื้อหอมอะ
อ่า
คือ คือยุคนั้นน่ะทุกคนก็มองว่ายังไงไทยก็คือ ไป ไปถึงดวงดาวแน่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้าย
ใช่
อะ ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ถึง
ใช่
เวียดนามก็เหมือนกัน วันนี้เขาอยู่ในจุดหัวเลี้ยวหัวต่อ ผมว่า เอ่อ มีโอกาสที่เขาจะไปถึงดวงดาว
ใช่
ขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่มันไปไม่ถึง
มีโอกาสเหมือนกันก็
เออ มันก็มีหลายประเทศที่เป็นแบบเนี้ย แบบฟิลิปปินส์
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้ หรือหรือแบบ
คือฟิลิปปินส์ก็ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะถ้าเราเทียบกันสักห้าสิบปีก่อนนะ
เออ ใช่
คนไทยได้ไปเรียนฟิลิปปินส์
อืม ๆ ก็เหมือนกัน
ใช่แต่ตอนนี้ฟิลิปปินส์ก็ตามหลังแล้ว
คือ มัน มันคงเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญของประเทศหลายประเทศที่ ที่กำลังจะก้าวไป แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเวียดนามเขาอยู่ในจังหวะโอกาสที่ดี
อืม
ที่มันอยู่ในช่วงที่เทคโนโลยีมัน มันพร้อม มัน มันมีการ disrupt จากแบบเนี่ย ไอ้เรื่อง เรื่องของเทคต่างๆที่เข้ามา แล้วก็
อืม
เอ่อ โลกหลังโควิด เราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอีก อะไรเงี้ย
ครับ
มันก็อาจจะเป็นโอกาส แล้วก็โตในช่วงที่จีนมีความพร้อมมากๆเหมือนกัน
ใช่เออพอพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็นึกนึกถึงไทยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเราพึ่งทุนญี่ปุ่นเยอะมาก
อืม อืม อือๆ ๆ
แล้วก็ญี่ปุ่นก็เอ่อถ้าเราดูกราฟญี่ปุ่นก็ก็ก็เหมือนกันนะฮะก็ก็เป็นก็เป็น
ใช่
trap เหมือนกันว่ามันโตต่อลำบาก
อืม อืม
ทีนี้พอมันพึ่งกับบริษัทญี่ปุ่นแล้วเราไม่รู้ว่าอนาคตของบริษัทญี่ปุ่นจะเป็นยังไงเนี่ย
ใช่
ก็ก็ก็เป็น challenge อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าจะพลิกตัวยังไงให้ทัน
อืม ใช่
หรือ
ก็
ใช่
บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่มัน มันคาดการณ์ไม่ได้ เป็นเป็นธรรมดา
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
แต่ว่าในบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่เรากำหนดได้ ซึ่งอันนี้ก็ต้องย้อนกลับมาถามว่า แล้วของไทยเราอะ ไอ้เรื่องที่เรากำหนดได้เนี่ย
จะกำหนดยังไง
เราได้กำหนดหรือยัง แล้วกำหนดยังไง อย่างเหมือนเมื่อคิด เมื่อ เมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงแผนยุทธศาสตร์ชาติ ประเทศเรามีแผนเยอะมากนะ เป็นประเทศที่แบบ โอ้โฮ master plan เยอะอะ
เอา ผมผมพูดแผนล่าสุดของพลเอกประยุทธ์ก่อนเลยกันก่อนที่แกแถลงก่อนที่จะพ้นจากวาระเนี่ยก็พูดถึงสามเรื่องใช่ไหมเรื่องคือเอาเอาสินเชื่อให้ให้คนให้คนจนมากขึ้นให้แบงก์เป็นมิตรกับกับคนเล็กคนน้อยมากขึ้น
เออ อืม ครับ
สองคือเรื่องเอ่อ อี วี
อืม
จะเป็นฐานการผลิต อี วี
อืม
แล้วก็สามเรื่องถนนหนทางจะพัฒนาถนนหนทาง
อืม อืม
คำถามก็คือเฮ้ยมันก็งานที่ต้องทำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อืมใช่
มัน มันมันเป็นเรื่องใหม่ยังไงเออ
แล้ว แล้วแบบถ้าเราไปดูในแผนแต่ละอย่างเนี่ย เอ่อ ทั้ง เอ่อ แผนพัฒนาเศรษฐกิจ
ครับ
เอ่อ แผนยุทธศาสตร์ชาติ
อ่า
ไปจนถึงแผนแม่บทของแต่ละกระทรวง อะไรอย่างเงี้ย มันคือแบบ
ก็เขียนกว้างๆเขียนกลางๆเออ
plan ที่ plan อะเออมันคือแผนที่แบบไม่มี detail แล้วสุดท้าย
ครับ
detail เนี่ย มันก็ไปทิ้งไว้กับข้าราชการ
อืม
ที่ ที่ เอ่อ ก็ไปนั่งทำตามแกะตัวหนังสือ ทำตามข้อความไปอะ
อืม
ซึ่งเอาจริง ๆ นะ มันไม่เห็นอนาคต
อืม
มันไม่เห็นเลยว่า ไอ้แผนเหล่าเนี้ย มันจะขับเคลื่อนประเทศไปได้จริง ๆ ได้ยังไงบ้าง
อืมเอาคำตอบแบบ Beholder ไหมว่าทำยังไงไทยจะก้าวกระโดดแล้วก็กระโดดแบบกระโดดแซงเวียดนามเลย
อืม ยังไงดีครับ?
หนึ่งก็คือเปลี่ยนรัฐบาลนี้ก่อน
อา อย่างแรก
เออใช่ใช่เพราะว่าเอาจริงๆนะมัน
สิ่งที่ดสิ่งที่ทำได้ง่ายสุด
มันเฉื่อยมากๆแล้วมันก็ไม่ได้เห็นวิสัยทัศน์คือมันมันมันเป็นสภาพที่ค่อนข้างแตกแยกในพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็ผู้นำรัฐบาลเองก็ก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่ากับประเทศอื่นๆหรือเท่ากับเอ่อคนอื่นๆ
อืม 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 ครับ
ที่ผ่านมานะฮะ
อืม
แล้วก็ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่จะต้องลองให้มันเป็นประชาธิปไตยในรูปแบบเพราะไม่งั้นเราก็จะเถียงกันอย่างเงี้ยว่าเราจะอยู่ระบอบไหนเนาะ
อืม อืม ใช่
ขอโอกาสให้ประชาธิปไตยได้ลอง
อืม
ว่าเออเราจะเราจะไปยังไงแล้วก็ให้ให้ให้ใช้ให้เต็มที่ระบบตรวจสอบระบบอะไรแล้วก็ให้เขาอยู่ให้ครบเทอมเลิก
อืม ครับ
เลิกถ้ามันมาแบบ fair free and fair จริงๆเนี่ยให้การเลือกตั้งมา
อืม
free and fair ก็ก็ให้โอกาสประชาธิปไตยในการทำงานเพื่อจะได้เลิกเถียงกันทีว่าเป็นยังไงเนาะ
อืม เนาะ
อันดับสองผมคิดว่ามันต้องมียุทธศาสตร์เศรษฐกิจที่ชัดเจน
แล้ว ใช่
เอ่อ อี อี ซี ไม่พอ
อืม
อี อี ซี ก็เป็นเรื่องของ อี อี ซี ว่าเออภาคตะวันออกต้องทำแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนเอ่อบริษัทใหญ่ๆจะไปลงใน อี อี ซี หมดแล้วก็ทิ้งภาคอื่นๆ
อืม ใช่
ทิ้งจังหวัดอื่นๆไว้ข้างหลังเนาะมันควรจะมียุทธศาสตร์ในการที่จะพัฒนาที่อื่นซึ่งตรงเนี้ยมันก็คือการกระจายอำนาจอย่างหนึ่งก็คือจะต้องมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนว่าอำนาจจะกระจายไปยังไงเมืองจะกระจายไปที่อื่นๆยังไงเพื่อจะให้รองรับการเติบโตอย่างมียุทธศาสตร์เนาะ
อืม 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 ใช่
สามก็คือเรื่องการศึกษา
สำคัญมาก
เออเราเคยคุยกันใน b-holder ของเราอะนะว่าการศึกษามีปัญหาเรื่องงบประมาณกระทรวงศึกษาเรื่องยุทธศาสตร์ที่ไม่ชัด
อืม หลักสูตร
หลักสูตรล้าหลังอะไรเงี้ย
บุคลากร การให้ความสำคัญกับการสร้าง
เออ
บุคลากรทางการศึกษา
ใช่ก็ก็ยังไม่ชัดสักทีว่า
อืม
ไอ้ระบบพวกนี้จะทำยังไง
ใช่
ให้เด็กไทยสามารถคิดได้มี critical thinking สามารถคิดวิเคราะห์ได้
อืม อืม
แล้วก็สามารถแข่งขันได้ในเวทีโลก
อืม
แล้วก็ผลิตนักศึกษาผลิตเอ่อแรงงานที่ตรงกับทักษะและก็ เทรนด์โลกกับธุรกิจที่เป็น New S Curve
ใช่ อันนี้สำคัญมาก เอ่อ ผมเคยเห็นแบบบางคนเขาก็บอกว่า โอ๊ย ประเทศไทยการศึกษาดีจะตาย เวลาเรามีแข่งโอลิมปิกระดับโลกโอ้โฮ
<laughs> วิชาการ
ได้รางวัลตลอด
โห นี่มันคลาสสิกมาก
กี่เปอร์เซ็นต์ของ <chuckles> ของ
เออ ใช่
ของจำนวนนักเรียนในประเทศก็ไม่ทราบนะครับอันนี้
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ก็นั่นแหละ เรื่องสำคัญ สาม เรื่อง
เออ ฝากไว้เลยนะเรื่องปัญหาโลกแตกนั่นเลย
โคตร โคตรยากเลย <chuckles>
แล้วก็แล้วก็น่าจะอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติทั้งนั้นนะ
ใช่
<laughs> ยุทธศาสตร์ชาติก็คงรู้แล้ว
ก็
แต่ก็คงเขียนกว้างๆว่าจะพัฒนา จะพัฒนา จะพัฒนา
เออ
ผมเชื่อว่าทุกอย่างนะ ประเทศ ประเทศมีอายุของมัน
อืม
เออ อย่างที่เราบอกกันไปว่าถ้าเวียดนามเป็นวัยรุ่นตอนต้นเราอาจจะเป็นวัยชราแล้ว
อืม
ทีนี้ถ้าเราปล่อยให้มันค่อยๆตายไปเนี่ยมันก็จะตายจริงๆนะ
อืม ใช่
เออ แล้ว แล้วเราจะไม่มีโอกาสในการที่จะ ที่จะพลิกฟื้นมันเลย
ใช่
เขาก็จะไปหันไปมองที่อื่น ก็จะ ก็จะไปลงทุนที่อื่น แล้ว
อืม
เราก็จะเป็นประเทศแก่งักๆประเทศหนึ่ง ซึ่งก็รอวันตาย
อืม
อืม
ก็รอแค่คนมา มาเที่ยวอะ มาดูทะเลแล้วก็กลับไป
อืมใช่ ใช่ แล้วก็บอกว่า เอ้ย ประเทศไทยน่าเที่ยวที่สุด ประเทศไทยเป็นสวรรค์ของชาวต่างชาติ
<chuckles>
หรือประเทศไทยมีเศรษฐีที่รวยที่สุดอะไรเงี้ยเออ
เออ
ก็เป็นอย่างนั้น
เราควรไปได้ดีกว่านั้นเราจบไว้สั้น
ครับ
ๆ อย่างงี้แล้วกันว่า
อ่าใช่
เราควรไปได้ดีกว่านั้น แล้วเราก็หวังว่ามันจะดีอย่างนั้นจริง
ใช่
ๆ
ครับ
ครับ
ก็ฝากติดตาม B-holder Podcast นะครับ
อืม
คราวหน้าจะคุยกันเรื่องประเทศไหนแซงไทย
<chuckles>
หรือว่าจะคุยกันเรื่องอื่นๆก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
You listening, The Momentum Podcast.